สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวโยชิจะ มาเปลี่ยนที่นอน ที่นี่ก็คือ Hotel Carlton Hotel ครับ
แล้วเดี๋ยวโยชิจะทำอะไรคะ
โยชิก็จะนอนแล้วก็โชว์ทุกคน ว่ามันสวยแค่ไหน
เดี๋ยวเราจะทำ โอ
มาแล้วนะครับ เดี๋ยวโยชิจะพาทุกคนมานอนชั้น 25 แล้วไปที่ห้องแถวไหนด้วยกันเลย
เค ไปกัน
นี่ไง โรงแรมของเราไงคือห้องน้ำมันนี่ไงมันอัตโนมัติ
อะไรอัตโนมัติ
ของ
อ๋อโยชิชอบโถส้วมแบบนี้
เนี่ยโอ้อัตโนมัติ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้อง นั่งอาบน้ำนั่งอาบน้ำได้แล้วก็มี
แล้วก็เล่นน้ำตรงนั้นได้
อ่าง อ่ะไป
นี่ หน้าต่างอัตโนมัติ
อ๋อ นี่ก็คือวิว เมืองนะคะ ทุกคน
วิวก็สวยมาก
ไงโยชิชอบไหมคะลูก
ชอบครับนี่สระว่ายน้ำข้างล่าง นี่มันมีสระเด็กแล้วก็มีสระใหญ่
โอเค
ทุกคน เดี๋ยวดูชีจะไปกินอาหารนะครับเดี๋ยวชีจะโชว์อาหารให้ทุกคนนะครับ ไปกันเลย